คลิปนี้นะครับ เปิดคลิปด้วยเรือสุพรรณหงส์นะครับ ของอำเภอบ้านแพงนะ ทราบข้อมูลคร่าวๆว่าใช้ไฟประมาณ 20,000 กว่าดวงนะ เป็นการประดิษฐ์ฝีมือที่สดสวยสดมากสวยงามมากนะ เป็นเรือสุพรรณหงส์นะครับ ของ ชาวอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ ตรงนี้สวยงามมากนะ สวยงามจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะจับภาพให้ดูนานๆนะ ตรงนี้นะครับจับภาพนิ่งๆให้ดูนานๆรู้สึกว่าจะมีเรือนะครับเรือข้ามฟาก ให้ดูบรรยากาศตรงนี้ด้วยนะ ดูเรือสายนะครับ เป็นกระทงสายนะครับ ที่ปล่อยนะปล่อยลงไปนะเป็นเรือลำเล็กๆนะ กระทงสายนะไหลตามแม่น้ำโขงเนี่ยนะยาวเลยนะครับ ส่วนฝั่งพี่น้องฝั่งทางโน้นนะครับทางแขวงคำม่วนก็มีการประเพณีไหลเรือไฟเช่นกันนะ เป็นประเพณีที่สองฝั่งก็มีประเพณีคล้ายคลึงกัน มีโดรนบินด้วยนะข้างบนนะ <laughs> มีโดรนบินด้วยนะเก็บภาพมุมสูงนะครับตรงนั้น ความสวยงามนะครับ สวยงาม แล้วก็ให้ดูนะ วันเพ็ญเดือน เดือน 11นะครับ 15 ค่ำเดือน 11วันนี้นะครับ ดูให้ดูเดือนเนี่ยหลังจากฝนตกตอนหัวค่ำนี่โอ้ย บรรยากาศนี่แทบจะไม่มีที่ยืนรถที่วิ่งเข้ามาตรงนี้ในเมืองนครพนมเนี่ย รถประมาณเป็นแสนๆคันนะครับคนนี่หลายแสนนะ ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับสำหรับประเพณีไหลเรือไฟในปีนี้นะครับ เป็นการประชาสัมพันธ์เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดนครพนมนะน่าชื่นชมนะ เป็นความสำเร็จของ ทั้งนายกอบจแล้วก็ท่านผู้ว่านะร่วมมือกันในการทุกภาคฝ่ายนะ สำเร็จมาก ทุกปีนะทุกปีคนไม่เยอะขนาดนี้นะแต่ปีนี้โอ้โหอลังการมาก สวยจริงนะ สวยจริงครับสวยจริงครับสวยจริง คลิปนี้จะให้ดูแบบยาวๆเลย ไม่ทราบว่าจะเหลือเรือกี่ลำนะครับเมื่อกี้ลำนะครับ แต่ว่าเราไม่รู้ข้อมูลนะครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้ข้อมูลนะ ฉะนั้นเราก็จะให้ดูทั่วไปนะดูแบบเรียวเลย real time เลยนะฝั่งโน้นจะสนุกสนานนะ คือคืนสนุกสนานนะฝั่งเราเนี่ยจะเงียบหน่อยนะถ้าอยากใครที่สนุกสนานก็ต้องไปที่ลานนะ ลานพญานาคนะ ตรงนั้นก็จะมีความสนุกสนานหน่อยนะตรงเวที ก็ไหลเอื่อยๆนะครับตาม น้ำโขงไปนะครับ หลังๆมาเนี่ยเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยทำด้วยไม้ไผ่นะ ปลูกด้วยไม้ไผ่แล้วก็ปลูกตะเกียงนะครับแต่ช่วงนี้ไม่ทราบว่าน่าจะเป็นไฟนะ น่าจะเป็นโคมไฟฟ้านะ ถ้าสมัยก่อนเนี่ยควันขโมงเลยนะเนี่ย ช่วงนี้ไม่มีควันก็แสดงว่าเป็นหลอดไฟไฟฟ้าแล้วนะครับ 20,000 กว่าดวงนะคิดดูนะก็สวยงามนะจาก กลางวันเนี่ยดูแล้วไม่เป็นรูปร่างนะแต่เปิดไฟกลางคืนแล้วสวยงามนะครับเป็นเรือสุพรรณหงส์นะ สวยงามนะครับ เก็บรายละเอียดได้เยอะทีเดียวนะ ข้างในก็เป็นเรื่องพุทธประวัตินะ มีวงกงจักรด้วยนะ ธรรมจักรนะ บ่งบอกถึงเรื่องพุทธศาสนานะ ความผูกพันระหว่างสายน้ำนะ สายน้ำของพุทธศาสนาแล้วก็สายยานพญานาคเลย มันเกี่ยวพันกันนะ นี่ก็ วัน ขึ้น15 ค่ำเดือน 11นะวันออกพรรษา สวยงามนะครับ ผ่านไปหลายลำแล้วนะครับเรือ ฝั่งโน้นก็เขาจอดไว้ใน3 ลำนี้ พี่น้องฝั่งซ้าย มาใกล้ๆแล้วดูใกล้ๆเลยครับเป็น ประดับไฟเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่9นะ การที่9กับรัชกาลที่10นะเรามองดูนะเราก็จะเห็นว่า เป็น สิ่งที่คนไทยประทับใจเรื่องพุทธศาสนานะครับ พระองค์เป็น พระราชูปถัมภ์นะทุกศาสนา นี่เป็นในหลวงรัชกาลที่9ก็มีอีกลำหนึ่งนะครับก็ตามมา เราจะเห็นโน่นนะครับไกลๆโน่น ไกลนะครับเดี๋ยว เราจะเบรกตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาดูตรงนั้นนะเรือลำนั้นเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวค่อยดูกัน ครับนั่นก็เป็นเรือสุพรรณหงส์อีกลำหนึ่งนะครับที่เรือไฟอีกลำหนึ่งนะที่สวยงามเหมือนกัน แต่ว่ารายละเอียดนะรายละเอียดบนเรือสุพรรณหงส์เนี่ยมันจะต่างกันนะครับ ระหว่างเรือสองลำเนี่ย ลำนี้นะครับเป็นรายละเอียดที่เกี่ยวกับ พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่9นะที่ มีพระราชกรณียกิจกับในหลวงที่ทรง เป็นองค์อุปถัมภกศาสนาพุทธนะครับก็มีเรื่องราวของศาสนาและของในหลวงรัชกาลที่9แต่ทางนู้นนะครับก็จะเป็นเรือสุพรรณหงส์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่รายละเอียดข้างบนนะ ข้างบนโน้นเราเห็นข้างบนสูงๆนะก็เป็น น่าจะเป็นไฟถึงแสดงสัญลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่9เช่นกันนะ แต่ว่ามันอยู่ไกลนะเดี๋ยวมาเข้าใกล้ๆเราจะโพสให้ดูอีกทีนะ เรามาดูนะครับจินตนาการของเรือสุพรรณหงส์สองลำนะ สององค์นี่นะครับก็เรือนี้เนี่ยมีไม้พายด้วยมีฝีพายด้วยนะ ฝีพายนะครับมีการเคลื่อนไหวของฝีพายด้วยนะ แต่อีกลำหนึ่งนะครับมาดูนะครับลำหนึ่งนะเรามาดูนะ ลำนี้นะครับไม่มีฝีพายนะครับไม่มีฝีพาย รายละเอียดนะ รายละเอียดนี่ไม่ละเอียดไม่ครบนะครับไม่ละเอียดเท่าไหร่ก็ขาดฝีพายนะ เรือเสด็จสุพรรณหงส์เนี่ยปกติก็มีฝีพายนะ นี่ก็เป็นความละเอียดอ่อนนะของผู้ที่ออกแบบนะ มันเป็นจินตนาการของ ผู้ออกแบบนะ สวยงามนะ สวยงามจริงๆนะครับก็ อยากจะให้เห็นนะ นานๆทีนะเราจะได้เห็นนะปีหนึ่งเราเห็นอยู่ครั้งหนึ่งเรามองเห็นก็ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงการที่ออกแบบนะ ปีนี้นะตอนหัวค่ำนี่ฝนมาหนักเลยนะครับ แต่ขณะนี้นะฝนไม่มีนะอากาศก็อบอ้าวอยู่นะครับ ก็จะเห็นแสงไฟสะท้อนน้ำนะครับเป็นออกมาสวยงามทีเดียวนะครับหลอดไฟ ดูดีๆนะครับนั่นเห็นไหมไฟสะท้อนสวยงามครับสวยงาม สวยงาม แต่ละลำน้ำนะครับเป็นความผูกพันระหว่าง วิถีชีวิตของคนนะครับริมแม่น้ำโขงสองฝั่งนะครับที่ ผูกพันนะครับ เป็นการขอขมาแม่น้ำคงคาพระแม่คงคาด้วย นี่ก็ น่าชื่นชมนะครับยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจบตรงที่ เรือสุพรรณหงส์ลำนี้กันแล้วกันนะครับ ขอรับความขอบคุณจากที่ใครที่มันชาแนลนะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ